บางครั้งเพื่อสิ่งที่ถูกต้องเราต้องยอมสูญเสียสิ่งที่เราต้องการ
ทุกๆวันที่ผมตื่นขึ้นมายิ่งปกป้องคนมากเท่าไร ก็ยิ่งสร้างศัตรูมากเท่านั้น
นี่คือโอกาสพิสูจน์ตัวเอง
ไม่ว่าใครก็เป็นฮีโร่ได้ สิ่งสำคัญคือจะเป็นแบบไหน
ไป ไปข้างนอกกันไหม
อ้าวเวน เดี๋ยวนะมีพวกหัวกะทิกับสุดยอด spider-man อยู่ที่นี่
เด็กใหม่นั้นใครเหรอ
นี่มันโคตรเหลือเชื่อ
ที่นี่เป็นล็อบบี้ นี่มิเกลโอฮาร่า ทั้งหมดนี่คือไอเดียของเขา
ต้องทำไงถึงจะเข้า Spider Team ได้
นายไม่เป็นทางเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่อย่าให้ฉันร่ายยาวเรื่องด็อกเตอร์สเตรนจ์กับเจ้าเด็กเนิร์ดที่โลกหนึ่งเก้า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 นะ
ให้ไม่เอานะใจเย็นกับเด็กนี่หน่อยเขาเด็กครูฝึกแย่นะ
ปีเตอร์
ไม่เมเด
คุณมีลูกด้วย
ไม่ใช่ฉันมีลูกแล้ว
ไม่ไหวแล้วฉันจัดการต่อเอง บอยการเป็น spider-man คือการเสียสละ นายต้องเลือก ระหว่างปกป้องหนึ่งคน กับปกป้องทุกๆจักรวาล
ส่งผมกลับบ้าน
ให้กลับไม่ได้
ปกป้องได้ทั้งคู่ spider-man ทำได้เสมอ
ไม่เสมอไป
แล้วเรื่องลุงเบน
ถ้าไม่ใช่เพราะลุงเบน เราทั้งหมดคงไม่มาอยู่ที่นี่ นายวิ่งหนีไปตลอดไม่ได้
ฉันไม่อยากเสียเพื่อนไปอีกแล้ว
มิเกลเราไม่ได้คุยกันไว้แบบนี้
คุณรู้เรื่องนี้
นายไม่รู้หรอกว่ากำลังทำอะไรอยู่
ทุกคนเอาแต่บอกว่าเรื่องราวของผมมันจะออกมาเป็นแบบไหน ไม่ ผมจะทำสิ่งที่อยากทำ
ทุกคน จับ spider-man
นายเหรอ
เฮ้ยแกเปล่า
ไม่ไม่ใช่ฉันนาย
ไม่
spider-man แล้วผมก็เห็นลุงของผม
เออขอเดาว่าลุงตายสินะ สามสิบเอ็ดพฤษภาที่โรงภาพยนตร์แต่มันฉายไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมทำซาเลนคริสต์มาสด้วยครับพี่น้อง เย้